ถ้าลูกมีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรมาจากที่อื่น เราก็จะถามเขาว่า หนึ่ง ต้องการแก้ไขปัญหานี้ก่อนเองไหม ถ้าเขาบอกว่าเขาจะแก้ไขปัญหานี้ก่อน เราก็แค่บอกว่าโอเคงั้นไปจัดการเราเชื่อมั่นว่าจะทำได้ สิ่งนี้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกๆนะครับ ว่าเขาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเองได้ในทุกๆ ครั้ง สอง ถ้าเขาต้องการคำปรึกษาจากเรา เราก็จะบอกให้เขาเห็นถึงฉากทัศน์ต่างๆ ว่าถ้าเขาแก้ไขโดยวิธีนี้ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร หรือถ้าแก้ไขด้วยวิธีหนึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไง และอย่างที่สามถ้าจะให้พ่อแม่ช่วย มันอาจจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายถ้าเขาจะมาขอความช่วยเหลือเราจริงๆ อย่างเช่น ลูกเนี่ยไม่สามารถเอื้อมมือไปหยิบของที่อยู่สูงๆได้เออซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเออเขาทำไม่ได้แล้วมันก็อาจจะเกิดอันตราย อาจจะมีอะไรตกใส่หัวเนี่ยเขามาขอร้องเราเราก็ช่วยเหลือตรงจุดนั้นได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ขอให้เขาพยายามก่อน ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้จริง ๆ แต่เขาพยายามแล้ว แล้วเราเนี่ยค่อยเข้าไปช่วยเหลือ อย่างน้อยเนี่ยเขาทำไม่ได้เนี่ยเขายังมีพ่อแม่ไว้คอยหนุนหลัง ลูกจะได้ฝึกการประเมินแล้วก็เรียนรู้กับปัญหา เวลาไหนที่ควรจะช่วยเหลือตัวเอง เวลาไหนที่ควรจะพึ่งพาคนอื่น ต่างกันตรงที่ว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยอาจจะแก้ไขปัญหาเราเลย โดยที่เราไม่ได้ไปร้องขอ บางทีเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้พยายามอะไรเลย มองในอีกแง่หนึ่งมันก็สบายดีนะ ปัญหาถูกแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แต่ในความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วเราจะมีความรู้สึกภูมิใจได้ยังไงว่าเราเนี่ยไม่ได้แก้ไขมันได้ด้วยตนเอง ทุกท่านคิดเห็นชอบหรือต่างกันยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ